สวัสดีค่ะ กลับมาพบกับรายการข่าวเด็ดแมเนเจอร์ค่ะ กับช่วง
หน้า
หน้า
หน้าหนึ่ง
หนึ่งแน่นอน
หนึ่งแน่นอน
แน่นอน
ครับ
ค่ะ
ครับ
วันนี้เราก็มีหลากหลายข่าวมานำเสนอท่านผู้ชมกันอีกเช่นเคยค่ะ
ครับผมวันนี้วันจันทร์ที่
ครับผม
ค่ะ
2 กุมภาพันธ์นะครับก็ถือว่าเดือนใหม่แล้ว
2 กุมภาพันธ์ ใช่ครับ
ค่ะ
เราก็มาพบกับท่านผู้ชมเหมือนเช่นเคยครับ
เป็นเดือนแห่งความรักค่ะ
อืม
เริ่มกันที่ข่าวแรกดีกว่า
จ้ะ
ไปดูคดีหมิ่นเบื้องสูงนะครับที่ วันนี้ศาลอาญาก็ได้สั่งจำคุก 5 ปี
อืม
ครับ
คุณสุดาทิพย์ม่วงนวลในข้อหาแอบอ้างเบื้องสูงผูกขาดเมนูอาหารโดยไม่ผ่านการประมูลตามขั้นตอน
ค่ะ
อ๋
นะครับ
อ
แต่
อื
มอืมอืมอืม
ว่าเจ้าตัวให้การรับสารภาพจึงลดโทษกึ่งหนึ่งเหลือจำคุก 2 ปี 6 เดือนโดยไม่รอลงอาญานะครับ
ครับอืม
อืมค่ะ
ขณะที่วันนี้มีผู้เสียหายได้ร้องต่อกองปราบปรามแจ้งความจับหลานอดีตผู้บัญชาการสอบสวนกลางเอฟพลอยหินนะฮะในข้อหาแอบอ้างเบื้องสูงเช่นเดียวกันโดยมีพฤติกรรมหลอกวิ่งเต้นคดียาบ้า
อืม ค่ะ อ
อ
แถมถูกข่มื
ืม
ม
ขู่จนกระทั่งสูญเงิน 1,300,000 บาทนะฮะ
โอ้
ค่ะ
ซึ่งก็พบว่าเคยรับเงินวิ่งเต้นเพื่อเปิดบ่อนน้ำมันย่านเมงจ๋าอีกด้วยนะฮะ
โอ้ครับวันนี้คุณ
อืมก็ถือเป็นเรื่องใหญ่
กิตินันท์ดูเหนื่อยๆนะฮะ
อ๋อไม่สบายนิดหน่อยฮะไม่มี
งานเยอะเหรอคะ อ๋อไม่
อ๋อไม่
อะไร
สบาย
สบาย
อ่า
take care
ไม่มีคน
ครับผม
นะ
ดูแลก็อย่างเงี้ยต้องไปหาคนดูแลมาหน่อย
อืม
จ้ะ
อืมครับ
ครับผมข่าวที่สองดีกว่า
โอเคค่ะ ของนี้นิวค่ะยังคงอยู่กันกรณีของบิ่นเมืองสูงค่ะ
อ่าครับ
ครับ
ข่าวนี้เป็นข่าวใหญ่เลยทีเดียวค่ะ เมื่อโฆษกสำนักงานตำรวจแห่งชาติค่ะ ก็มีการแถลงจับตัว 6 ผู้ต้องหาค่ะ ผู้ร่วมเครือข่ายและผู้ดูแลระบบเว็บเพจที่ใช้ในการเผยแพร่ข้อมูลในลักษณะหมิ่นสถาบัน
อื
ครับผม
เครือข่ายบรรพต
ม
อื
ค่ะตั้งแต่ปี 54
ครับ
ม
อ่ะฮะ
ชี้ว่าเข้าข่ายองค์กรอาชญากรรมค่ะ พร้อมส่งตัวข้าราชการกรมสรรพากรเป็นผู้ดูแลการเงินของเครือข่ายให้ DSI ดำเนินคดีค่ะ
โอ
อื้
ส่วน
ครับ
ม
ตัวการใหญ่เนี่ยหนีออกนอกประเทศไปแล้ว
อีกแล้ว
อ๋อครับ
ก็คงต้องตามล่ากันต่อไปค่ะ
โอ้โห
อ่าครับผม
ครับผมข่าวของผมครับเป็นเรื่องเกี่ยวกับประธานองคมนตรีและรัฐบุรุษครับพลเอกเปรมติณสูลานนท์
อืม ค่ะ
อ่าครับ
ครับ
อ๋อป๋าเปรม
วันนี้ก็ได้มาปาฐกถาในงานวันสถาปนา
จ้ะ
60 ปีวิทยาลัยป้องกันราชอาณาจักรหรือว่า
วปอนะ
อื
ปอถูกต้องครับ
มอืมอืมอืม
โดยย้ำว่าจะไม่ทนแล้วกับพวกขี้โกงครับ
โอ้
อืม
พร้อมกับแนะให้ประชาชนนะครับชี้หน้าต่อว่าพวกที่รวยแล้วยังโกงด้วย
ค่ะ
โอ้โห social sanction เลยที
ชี้เลย ชี้
มีการ
เดียว
เลย
เสนอด้วยนะครับให้ตั้งศาลพิเศษแบบทหารม้าครับคือ
โอ
อืมโอ้โอ้โอ้
้
ศาลช่อราชบังหลวงครับ
ครับ
ค่ะ
แยกคดีโกงออกมาทำให้รวดเร็วมีความจัดการอย่างรุนแรงและเด็ดขาด
โอ้ เด็ดขาด
โอ้ครับ
ด้วยครับ
อืมอืม
ผม
หวังจะทำลายคนโกงให้หายไปจากแผ่นดินเลย
อืม อย่าให้อยู่บนโลกนี้กันเลยทีเดียวค่ะ
อ่าครับผม อืม
คนโกงอยู่บนโลกนี้ไม่ได้ค่ะ
ก็ พลเอกเปรมท่านประธาน
<laughs>
เออเออเออ
องคมนตรีก็ว่ากันอย่างนี้นะ
ค่ะ
ครับผม
ครับ
ของผมนะฮะไปดูความคืบหน้ากรณีที่เมื่อคืนนี้มีเหตุลอบวางระเบิดที่บริเวณสถานีรถไฟฟ้า BTS สยามนะ
อื
ครับเป็น
มระเบิด
ฮะ
ยังไงบ้างครับ
ป่วนเมืองเป็นยังไงคะ
ก็ปรากฏว่าวันนี้ทางการเมืองนะฮะนายกรัฐมนตรีพลเอกประยุทธ์จันทร์โอชาก็มั่นใจว่าเจ้าหน้าที่เนี่ยจะสามารถจับกุมคนร้ายได้พร้อมเตรียมใช้กฎหมายดำเนินการขั้นเด็ดขาด
อืม ขั้นเด็ดขาดเลยนะ
ครับขณะที่รอง
อืม
ค่ะ
นายกรัฐมนตรีและรัฐมนตรีว่าการกระทรวงกลาโหมพลเอกประวิตรวงษ์สุวรรณนะฮะ
ค่ะ
ก็ยอมรับว่ายังไม่มีเบาะแสเรื่องนี้แถมยังย้อนถามสื่อด้วยว่าสมควรคงกฎอัยการศึกไว้หรือไม่นะฮะ
อื ม อืมครับ
อืมค่ะ
ส่วนทางด้านผู้บัญชาการตำรวจแห่งชาติพลตำรวจเอกสมยศพุ่มพันธุ์ม่วงก็ยังคงไม่ตัดทิ้งในทุกประเด็นฮะ
ครับผมก็มีหลายประเด็นมาก
อืมค่ะ
ใช่
นะ
มีหลายประเด็น
ครับ
ทั้งเรื่องการเมืองเรื่องป่วนด้วยนะ
เลย
ครับ
ครับผม
ไหนจะวันบูเดย์อีกอะไรอีก
ค่ะ
อ่
อืม
มาที่นี่อยู่ฮะ
า นะ
ค่ะปิดท้ายกันที่ข่าวนี้ค่ะจะหนีข่าวนี้ไปเลยไม่ได้เลยทีเดียวเพราะว่าเป็นข่าวที่สะเทือนสังคมเซเลบ
อืม
ครับผม
หรือว่าสังคมไฮโซบ้านเรา
อ่า
อันนี้คิดว่าขึ้นหน้าหนึ่ง
ค่ะ
โอ
ไหม
โหยเรื่องให้ญ่นะเป็นการติดแบบว่าสังคมโซเชียลนี่ติดตามกันแน่นเลยทีเดียวค่ะ
เรื่องใหญ่เลยใช่ไหม ยังไงครับ
ครับผม
เมื่อไฮโซสาวค่ะต๋ำวิชุดาลีนุตพงศ์ค่ะ
อืม
ออกมาโพสต์ Facebook แฉสาเหตุเลิกรากับอดีตแฟนหนุ่มรองอั๋นหรือว่าพลตำรวจโทอรรถพลอิทธโยภาสกุลค่ะ
ครับผม
เพราะอะไรครับ
เพราะว่าฝ่ายชายเนี่ย ขอให้ช่วยเงิน5ล้านบาท
โอ
เออ
เพื่อความก้าวหน้าในวงการสี
้
เฮ้ยจริงดิ
กากี
คือเอาเงินไปวิ่งเต้นอะนะ
ขนลุกใช่พูดอย่างนั้นเลยก็ได้
เฮ้ย
อืม
ค่ะแต่ปฏิเสธไปจนถูกบอกเลิกในที่สุด
เขาว่ามาอย่างนี้นะ
เขาว่ามาอย่างนี้ต้องติดตามกันต่อไปว่ายัง
อ่า
โอ้โหนะ
ไงนะคะ
ครับผมช่วงหน้านะครับไปดูช่วงใหม่ของรายการส่วนจะเป็นยังไงนั้นพักสักครู่เดียวครับ
ค่ะ